5 เรื่องแปลกที่พิสูจน์ว่า ชีวิตหลังความตาย และการระลึกชาติ อาจเกิดขึ้นจริง เอ็นเวิร์ดออสเตรียน เด็กชายออสเตรียน วัย4 ขวบ ป่วยเป็นโรคกลัวฝน เมื่อไรก็ตามที่ฝนตก หนูน้อย จะมีอาการปวดตรงลำคอ ครั้งหนึ่งเด็กชายเคยหลุดปากออกมาว่า แผลที่ถูกยิงที่คอเจ็บเหลือเกิน ต่อมาหนูน้อยบอกกับคุณแม่ว่า เขาเคยเป็นทหารสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เมื่อชาติที่แล้ว หนูน้อยออสเตรียนเล่าว่าชาติที่แล้วเขาเป็นทหารชื่อเจมส์ อายุ 18 ปี ระหว่างการเดินลาดตระเวน ในสนามเพลา ที่เต็มไปด้วยโคลนและฝนเขาถูกลอบยิงจากข้าศึกจากด้านหลัง กระสุนพุ่งทะลุคอเขาจนเสียชีวิตคาที่ เรื่องที่2เจมส์ไลนินเกอร์ ตอนยังเด็ก เจมส์จำเรื่องราวเมื่ออดีตชาติที่แล้ว ว่าเขาเคยเป็นนักบินของกองทัพเรือสหรัฐ เจมส์ชื่นชอบเครื่องบินของเล่นเป็นอย่างมาก ดูเหมือนว่ามันจะยิ่งกระตุ้นให้เขาจดจำเรื่องราวเมื่อชาติที่แล้วได้มากขึ้น เจมส์เล่าถึงฝันร้าย และอุบัติเหตุกับเครื่องบินของเขา ที่น่าทึ่งคือ เจมส์ในวัย3 ขวบ มีความรู้เกี่ยวกับเครื่องยนต์กลไกของเครื่องบิน ยุคสงครามโลกอย่างน่าทึ่ง เจมส์เล่าว่าเขาเป็นนักบินของฝูงบินรบคอแชร์ของกองทัพเรือสหรัฐ ที่ถูกสอยร่วงในสงคราม และที่สำคัญ เจมส์ยังจำเพื่อนนักบินชื่อแจ็คลาสันที่รอดชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้น แต่น่าเสียดายที่แจ็คเสียชีวิตในศึกอิโวจิมา สุดท้ายเด็กน้อยเจมส์เลยได้ไปเยี่ยมพี่สาวของอดีตคู่หูแทน เรื่องที่ 3 กันเทเลอร์ ออกกี้ คือคุณปู่ของหนูน้อยกัตเพียงวัยขวบเศษ ออกกี้ เสียชีวิตก่อนหนูน้อยกัตจะเกิดเสียอีก เรื่องเหลือเชื่อนี้เกิดขึ้นเมื่อกัตอ้างตนเองว่าคือคุณปู่ที่กลับชาติมาเกิด นอกจากนี้เขาสามารถชี้ภาพคุณปู่ออกกี้ในวัยเด็กได้อย่างถูกต้อง ที่สำคัญคือกัตรู้ความลับของคุณปู่ออกกี้ และครอบครัว โดยไม่มีใครบอกเขามาก่อน นั่นคือพี่สาวของคุณปู่ ถูกฆาตกรรม และโยนศพทิ้ง ที่อ่าวซานฟรานซิสโก และที่น่าทึ่งคือออกกี้หรือกัตในชาติภพปัจจุบัน ยังเล่าให้ฟังว่า ชีวิตหลังความตายเขาได้พบกับพระเจ้า โดยพระเจ้าได้ให้ตั๋วพิเศษ ในการเดินทางเข้าอุโมงค์แห่งเวลา ก่อนกลับชาติมาเกิดอีกครั้ง ในฐานะหลานชายตนเอง เรื่องที่ 4 ชานทีเดวี ชานทีเกิดที่กรุงเดลีประเทศอินเดีย ตอนอายุได้4 ขวบ เธอบอกว่า พ่อแม่บังเกิดเกล้าของเธอ ไม่ใช่ครอบครัวที่แท้จริง โดยชานทีกล่าวว่า แท้จริงแล้วตนเองชื่อลุจีและก็บอกด้วยครอบครัวที่แท้จริงของเธอ อยู่ที่เมืองมัทุราที่อยู่ไกลจากกรุงเดลีไปประมาณ145 กิโลเมตร ชานทีกล่าวว่า ชาติที่แล้วเธอมีสามีและเสียชีวิตระหว่างการคลอดลูก ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริง ก็พบว่า มีสาวชื่อลุจีในเมืองมัทุราจริง ที่สำคัญคือเธอเสียชีวิตจากการคลอดบุตร ตามคำให้การของชานทีไม่มีผิด เมื่อข่าวทราบถึงอดีตสามีเมื่อชาติที่แล้ว เขาได้พาลูกชายมาเพื่อถามข้อเท็จจริง ชานทีบอกว่าเธอคือลุจีจริงหรือไม่ ปรากฏว่า ชานทีสามารถอธิบายรายละเอียดได้อย่างน่าทึ่ง ต่อมา มีนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัย เดินทางมาเพื่อทดสอบการระลึกชาติของเธอ แต่ไม่มีใคร สามารถพิสูจน์ได้ว่าเธอโกหกแม้แต่คนเดียว และเรื่องสุดท้าย เด็กชายจากซีเรีย เด็กชายวัย3 ขวบจากซีเรีย ที่เกิดมาพร้อมกับปานแดงที่ยาวบนศีรษะ หนูน้อยกล่าวว่าเขาไม่เพียงระลึกชาติได้ แต่เขายังถูกฆาตกรรม และถูกจดจำจุดที่ศพเมื่อชาติที่แล้วของเขาถูกฝังไว้ได้ ในตอนแรก ไม่มีใครเชื่อหนูน้อย จนกระทั่งครอบครัว ได้พาเขาไปยังหมู่บ้าน ที่ลูกชายของเขาอ้างว่า เคยอาศัยอยู่เมื่อชาติที่แล้ว เมื่อไปถึงเด็กชายได้จดจำชื่อของตนเองในอดีตได้ทันที ที่แปลกใจคือ ชื่อที่เด็กชายจากซีเรียอ้างนั้น มีตัวตนจริง และสูญหายสาบสูญไปเมื่อ4 ปีก่อน เด็กชายจากซีเรีย ได้พาเจ้าบ้าน ไปยังจุดฝังศพของเขาเมื่อชาติที่แล้ว เมื่อชาวบ้านไปขุดหลุมฝังศพ พวกเขาถึงกับตะลึงเมื่อพบโครงกระดูกของเด็ก ที่หายไปเมื่อ4 ปีก่อน ที่สำคัญคือ ตรงหัวกะโหลกมีรอยยุบที่ตรงปานแดงของเด็กชายจากซีเรียไม่มีผิด เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคุณเชื่อหรือไม่ เรื่องการกลับชาติมาเกิดมีอยู่จริง